ไฮนะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ วันนี้แปลกตามากนะคะ ชาอยู่ที่ Mos Dental Clinic นะคะ เป็นคลินิกหมอฟันที่ชาเนี่ยมาทำฟันบ่อยมากๆนะคะ ก็ไม่บ่อยหรอกก็คือเมื่อฟันแบบต้องทำนะคะ ก็อันนี้นะคะอยู่ที่สาขาอุดมสุขนะคะ คือจริงๆชารู้จักกับเจ้าของนะคะ คุณหมออ้วนนั่นเองนะคะ ใจดีมากๆ และวันนี้นะคะชาชาจะมาดัดฟันทุกคนคือเป็นอะไรที่ไกลตัวมาก เพราะว่าเราโตแล้ว และเราก็เคยดัดมาแล้วนะคะ จะดัดอีกทำไม คือตอนนี้ฟันล่างอะชามันแบบ มันซ้อนกันอะนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกอยากให้มันเรียบอะมันแบบมันไม่ชอบอะก็คือจริงๆแล้วในชีวิตชาดัดฟันมาแล้วสองรอบนะคะ อันนี้จะเป็นรอบที่สาม ซึ่งรอบแรกอะตอนอายุ สิบเอ็ด นะคะ ไม่ได้ถอนฟันเลย ไม่ได้แบบ strip หรือว่าแบบเหลาฟันหรืออะไรก็ตามแต่คือแบบใส่เหล็ก แต่ว่าตัวเม็ดอะไม่ได้เป็นสีเงินนะคะ เป็นสีใส เพราะตอนนั้นนะชาอยู่ซิกแซกแล้วก็ไม่อยากให้เห็นแบบว่าเป็นเม็ดๆอยู่ที่ฟันนะคะ แล้วก็รอบต่อไปที่ดัดตอนอายุ สิบเจ็ด นะคะ คือตอนทำเพลงเจ็บให้ต้องลอยนะคะ ก็ดัดแบบนี้นี่นะคะทุกคน อันนี้คือดัดแบบใส Invisalign ซึ่งจำได้ว่าตอนนั้นมันแบบหลายแสนมากๆเลย คือเราก็จะได้เครื่องมือมาประมาณ คือยิ่งฟันเราแย่เราก็ยิ่งได้เยอะทุกคน แต่ว่าถ้าฟันดีก็ได้น้อย ตอนนั้นชาน่าจะสัก สิบห้า ชิ้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะชาชาตัดฟันด้วย เพราะว่าชาชาเป็นคนที่ฟันชัดมากๆ ซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับพี่ธัญญา ตอนพี่ธัญญาเด็กๆอะคือฟันเต็มปากเหมือนกัน ก็คือแบบรูปตอนเด็กจะคล้ายกันมากนะคะ แล้วพี่ย่าก็จะโดนล้อตลอด และชาชาก็โดนล้อว่าแบบฟันชัดมากเหมือนกัน ซึ่งชาชาก็ไม่ชอบ คือคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ทุกคน แต่ในที่สุดชาชาก็ไปเหลาฟันก็คือ strip ฟันให้ฟันเล็กลงนะคะ แล้วก็ดัดด้วย Invisalign เนี่ยแหละ แล้วก็ปัญหาฟันชัดมากๆก็คือหายไป แต่ว่าวันนี้ปัญหาฟันข้างล่างเนี่ยที่ไม่ใส่รีเทนเนอร์แล้วมันซ้อนอ่ะ มันก็กลับมานะคะ ก็คือชาเนี่ยจะดัดแค่ข้างล่างนะทุกคน เออจริงๆอ่ะมันเกแค่ประมาณ สอง สาม ซี่ทุกคน ซึ่งน้อยมาก แต่ว่าหมออ้วนบอกว่าจะต้องดัดนะคะหกซี่ เพราะว่ามันจะต้องแบบว่าดึงดึงกันอย่างเงี้ยนะคะ เคี่ยวถึงเคี่ยวนะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็จะดัดแบบเหล็กไปเลย เพราะว่าช่วงนี้ยังไงก็ใส่แมสถ่ายรายการอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เห็นฟันอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นถ้าแบบถ่าย YouTube ในบ้านอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นเหล็กชาบ้างนะคะ ก็นั่นแหละเหมือนแบบย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมามีความสุขกับการเลือกสียางกันนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้รอคุณหมอก่อนนะคะ พี่หมอมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมก็จริงๆช่าเขาจัดฟันมานานแล้วล่ะ
ตอน สิบเอ็ด รอบหนึ่ง
ครับ
ตอน สิบเจ็ด รอบหนึ่ง แล้วก็รอบนี้
อ่า
<laughs> ตอนโต
คือ ตอนโตจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้มีอะไรเลยนะก็คือว่าการบดเคี้ยวการสบฟันอะไรของชานี่คือยังดีอยู่เลยแหละ
ปกติเลย
ใช่เพียงแต่ว่ามีแค่ฟันด้านล่างมันเกมันนิดเดียว
ใช่
คือจะเล่าให้ฟังว่าคือรีเทนเนอร์บางทีถึงแม้เราใส่ดีนะแต่มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันพวกฟันหน้าล่างเอ่อสัดส่วนของฟันขนาดของฟันเนี่ยเช่นฟันล่างมีขนาดใหญ่กว่าไม่ไม่ได้ใหญ่กว่าฟันบนนะหรือโดยสัดส่วนของมันเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่า
<laughs> ค่ะ อืม
ทีนี้ฟันบนเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฟันล่างอย่างนี้พอฟันล่างมันแน่นๆอยู่ตรงนี้มันก็
ค่ะ
เหมือนพยายามปรับให้ซ้อนเกถ้าเราใส่
อ๋อ
retainer แบบดีเยี่ยมจริงๆมันก็จะช่วยได้
แต่ว่าชาชาไม่เยี่ยมจริงๆ
ถ้าไม่เยี่ยมหย่อนไปนิดเดียว
<laughs> แต่ ชาชาใส่ช่วงแรกอะทุกวันแต่ช่วงหลังก็คืออาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งไปเลย
ครับ อ่า อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยจากในช่วงที่เราจัดฟันพอเราถอดเครื่องมือเนี่ยฟันเลื่อนได้เนี่ยมันเกิดจากการที่กระดูกมันจะจากที่มันแข็งแข็งมันจะเสีย structure ของมันพอเสีย structure ของมันเนี่ยกระดูกมันก็จะไม่ได้แข็งมันก็ฟันมันก็จะเลื่อนได้เราถึงทำให้ฟันมันเลื่อนได้ทีนี้พอจัดฟันเสร็จปุ๊บก็เลยต้องใส่
อ๋อ
retainer
เพราะมันยังอยู่ในช่วงที่มันจะเลื่อนอีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็เลยเราต้องใส่ retainer ระยะหนึ่งเพื่อให้ตัวฟันเนี่ยมันเหมือนกับเราบอกเขาบอกว่าเราจะไม่เลื่อนแล้วนะอ่ากระดูกมันก็จะกลับมาแข็งแรงอีกทีนึงแหละ
แล้วอย่างเงี้ยเด็กที่สุดที่สามารถดัดฟันได้อายุเท่าไหร่อะคะ
ครับ ถ้าจัดฟันแบบปกตินะติดเหล็กเป็นเรื่องเป็นราวนี่ก็รอให้ฟันน้ำนมหลุดออกหมดละ
ก็เป็นฟันแท้หมดเลยใช่ไหม
ก็ ก็เป็นฟันแท้หมดก็เริ่มมาแต่ถ้าเผื่อสมมติเอ่อรู้สึกว่ามีความผิดปกติมาปรึกษาได้ก่อน
อ๋อ
เพราะบางทีเขาอาจจะมีการจัดฟันอย่างอื่นที่เป็นแบบถอดได้
โตที่สุดเท่าที่พี่หมอเคยจัด
อ๋ออันนี้ไม่ไม่มีไม่มีกำหนดมีแบบอายุเยอะๆก็ยังมาจัดแต่
ไม่มีเหรอคะ เจ็ดสิบมีไหม
เอ่อเจ็ดสิบไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ในระดับนะห้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างนี้มีมีเยอะแยะมีเยอะแยะเลยเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดู
<laughs> ดัดได้หมดเลย
condition
ค่ะ
ของผู้รับบริการแต่ละคนด้วยว่ามีความเหมาะสมไหมซึ่งมันก็จะต้องติดบนล่างนะแต่ของชาวันนี้เราจะทำเฉพาะข้างล่าง
<laughs>
ทำไมเราถึงทำเฉพาะข้างล่างเพราะจริงๆฟันมันไม่ได้มีอะไรมันบิดนิดเดียว
มันมันนิดมากๆแต่ว่ามัน
แต่ว่ามันคาใจ
ใช่เวลาลิ้นโดนเราก็จะรู้เลยว่ามันไม่ตรงอ่ะ
ครับ <laughs> โอเคมันก็แบบพอเรามีความคาใจอยู่ก็จัดการให้มันเรียบร้อยใช้เวลาแป๊บเดียวครับไม่กี่เดือนก็เสร็จแล้วพอมันมันเรียบดีแล้วเดี๋ยวเรามาใส่รีเทนเนอร์กันเท่านั้นเอง
<laughs> อืม ค่ะ โอเคได้ค่ะ
ครับง่ายๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะ
ลุยเดี๋ยวจะเลือกสียางด้วยรู้สึกมันเป็นความสุขตอนเด็กๆ
โอเค ได้ได้ได้โอเคครับผมอันนี้ใช่ไหมที่เกอ๋อโอเคตรงนี้ตรงนี้
ใช่เมื่อกี้ก็บ้วนน้ำยาฆ่าเชื้อ
คือถ้าเผื่อสมมุติว่าเป็นเยอะกว่านี้แล้วก็ข้างบนเป็นด้วยก็ต้องจัดบนล่างนะแต่นี้เราจะแก้แค่เฉพาะตรงนี้ฟันเขาไม่มีที่ให้ออกมาเรียงต้องมีการกรอฟันนิดเดียวไม่มากอันนี้คือทำความสะอาดเหมือนเหมือนเหมือนกัดผิวฟันให้สะอาดนะครับเหมือนเป็นรูพุนเล็กๆเล็กๆมากๆสำหรับที่จะให้ยึด
เป็นรีวิวพลีชีพมากเลยอะ
รีวิว
ติดเล็กแล้ว
เครื่องมือพวกนี้ถ้าคนดูแลดีๆนะเงาวับถ้าเผื่อคนแบบดูแลไม่ดีนะแป๊บเดียวมันก็จะแบบดำๆอันนี้ต้องเข้า อันนี้คือเป็นตัวที่ทำให้
ให้เกาอันนี้ครับ
ให้ให้กาวมันแข็งเอาว่ากันง่ายๆเนี่ยตัวเครื่องมือถ้าเรียวประมาณตรงนี้จะเห็นมันจะมีโค้ดเห็นไหม
โอ้เออทำไมคืออะไรอะครับสีเขียว
มันก็จะเป็นโค้ดเครื่องมือแต่ละชิ้นจะมีมุมองศาไม่เท่ากันเลยแต่แต่ละตัวที่ติดจะไม่เหมือนกันเลย
ๆอ๋อ อ๋อเออพอส่องแล้วเห็นเป็นสีเขียวๆเลยอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถึงบอกว่าอย่างแบบเวลาไปจัดฟันแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาติดเขาก็จะติดติดไปอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้ว
อ๋อมันต้องมีการ
โดยหลักใช่
ทำมาเฉพาะสำหรับแต่ละซี่เงี้ยเหรอ
ใช่ครับไม่เหมือนกันเลย
พี่ถ่ายหน้าพี่เหรอแม่
<laughs> ไม่อยากให้เห็นปากเหรอนี่เขากำลังพูดถึงโค้ดที่อันนี้อยู่ไง
<laughs> สมัยก่อนยังไม่ได้ใช้อันนี้เขาเรียกว่าไลท์เคียว
<laughs>
ไม่เลยอ่ะ
นิดนึงนิดนึงแล้วก็ลวดที่ใช้เนี่ยจะเป็นลวดที่มันมีสปริงดูก็คือลวดมันจะมีขนาดต่างๆกันเลยโอ
อืม
คืออย่างลวดอันนี้เรียกว่าลวดในไทยมันจะมี memory อย่างสมมุตินะสมมุติเรากดอย่างเงี้ย เราจะจะทำลวดเป็นรูปร่างไงก็ได้พอปล่อยปั๊บมันจะเป็นกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ
อย่างเงี้ยเรียกว่าลวดลวดในทาย
มัน
สมมุติว่าฟันเกไปอย่างเงี้ยเรากดลวดเข้าไปอย่างเงี้ยฮะพอปล่อยปั๊บฟันมันก็จะกลับเข้ามาตามโค้งที่เราเขาเรียก pre-shape เอาไว้ก่อนเนี่ย
อ๋อ
เออรู้สึกว่ามีเหล็กเต็มปากเลยอ่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเลือกสียาง
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยาง
ไหน นี่คือความสุขนะคะเราจะต้องเลือกสียางนะทุกคนเลือกสีอะไรดีอ่ะต้องเปลี่ยนทุกครั้ง
ใช่ ไปเรื่อยๆใช่
เอาสี
สีจี๊ดๆไปเลยดิ
สีอะไรดีสี turquoise กับแดงไง
ผสมกันด้วยเหรอ
จำได้ตอนเด็กอะชอบสีแดงเอ้ยเอาสี
ได้หมดละอ่ะ
rainbow ดีกว่า
ทุกสีเหรอ
ไล่ไปเลยเจ็ดสี
ได้ครับคุณหมอ
ได้หมด
คือมันไม่ไม่อันเนี้ยมันไม่ได้ไม่ไม่ได้มีผลอะไรคือยาพวกนี้เขาทำหน้าที่ในการยึดลวดกับเครื่องมือให้มัน
แค่สวยงาม
อ๋อ
อยู่ด้วยกันเท่านั้นแหละ
ผสมกันดีกว่า
อ่ะสลับเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้สิบเก้ากับสิบห้า
อ่ะ อ่ะติดเข้า
อันเนี้ยจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะคือความสุขเลยแต่ว่าตอนนั้นที่อาชาติดัดอ่ะอุ้ยรู้สึกที่เล็กอ่ะ ตลกปะไม่ชินใช่ไหม
ก็หน้าเหมือนเด็กอีกครั้ง
คือตอนนั้นที่ชาดัดชาอายุสิบเอ็ดแต่ว่าคือชาดัดเม็ดใสแล้วก็เหมือนตั้งใจให้ไม่เห็นนะชาก็เลยต้องใส่ยางใสตลอดเลยก็เลยจะไม่ค่อยได้เลือกแบบสีสีแต่ตอนนี้นะคะเราใส่แมสทำทุกอย่างถ่ายรายการก็คือ <laughs> ไม่ชินเลยอ่ะ
โอเคอ่ะมามามา
พร้อมแล้วติดเร็วมาก
อันนี้
อันนี้คือติดลวดแล้ว
เนี่ยเขาจะใส่ลวดที่ลวดมันก็จะมี marker marker ของลวดให้เราจับได้ตรงกลาง
เฮ้ยตึงเลยอ่ะแค่หนึ่งอันเองอ่ะ
ใช่
ต้องกินยาแก้เอือดอ่ะ
อืมไม่น่าจะแต่ก็มันก็จะรู้สึกเนี่ยเห็นไหมลวดมันก็จะไปเหนียวซี่นี้ลงมาเห็น
เออ
ครับ
ทิศเห็นทิศ
รู้สึกตึงโหดร้าย
ลายนิดนึง
<laughs>
แต่แต่เดือนเดียวก็จะเห็นความแตกต่างแล้วเห็นแล้วนะว่ามันจะเลื่อนภายในเดือนนี้อะไร
แล้วหน้าเนอร์อะไรมันจะตอบขึ้นไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันน้อยมากเกิน
ให้โอเค
อันนี้คือเป็นการจัดฟันแบบเหมือนปรับนิดหน่อยที่มันเกๆแบบไม่ไม่ไม่เรียกว่าเป็นแบบจัดฟันเป็นเรื่องเป็นราวด้วยซ้ำก็คือว่าก็มาแก้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทำรีเทนเนอร์ใส่คืนเข้าไปเท่านั้นเองตรงนี้
เร่งรัด คือทั่วไปเวลาดัดฟันถ้าแบบมาตรฐานคือเขาดัดกันเป็นปีป่ะครับใช่ไหมฮะ
โอ้ยปีหนึ่งไม่ไม่เสร็จอะต้องเกินใช่
ไม่เสร็จนะครับ
ประมาณอย่างนี้นิดเดียว
<laughs> เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่เสร็จแล้วล่ะเนี่ยแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็
เร็วมากเลย
เดี๋ยวมันก็จะเริ่มปวดแล้วฟันมัน <laughs> ฟันมันก็จะเริ่มขยับมาใกล้กันมากขึ้นตรงเนี้ยอันนี้เป็นเหมือนรีวิวว่าถ้าเผื่อจัดฟันแล้ว
<laughs> มาซ้ำมา
ใส่รีเทนเนอร์ไม่ดีฟันล่างเกไปนิดเดียวก็ทำอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นรีวิวแบบเหมือนจัดฟันเป็นเรื่องเป็น
เต็มที่ไม่ใช่
แต่
ราว
แต่ก็คงมีหลายคนที่เป็นแบบนี้ก็คือเคยดัดฟันแล้วฟันกลับมาเกแล้วก็ไม่รู้ว่า
มีใช่ มีเยอะมากมีเยอะมาก
ใช่ไหมฮะยังไงก็สามารถทำได้แบบสั้นๆเนี้ย
ใช่ ถ้าเผื่อเพิ่งเริ่มถอดเครื่องมือไปอาจจะใช้รีเทนเนอร์ดันก็ได้นะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราใช้รีเทนเนอร์ดันไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่คือฟันมันแน่นด้วยมันไม่มี
อืม เป็นหลายปี
แต่แต่ว่าถ้าคนปกติที่เขามาจัดทั้งปากอย่างเงี้ยก็แค่ติดเพิ่มแต่ว่ามันจะต้องน่าจะต้องเอ็กซเรย์อะไรก่อนป่ะหรือไม่ต้อง
ที่ ครับ ข้างบน อ่าใช่ถ้าเผื่อสมมุติยังไม่เคยผ่านการจัดเลยนะอันนี้ก็ต้องมาดูว่ามีฟันคุดไหมมาเคลียร์ช่องปากเหมือน
โอ๊ย ตอนที่ก่อนเดชาทำ Invisalign ชาถอนฟันผ่าฟันคุดไปสองอันใช่น่ารักไหม
ครับ
อืม
ข้างบนอันนี้คือ retainer นะคะ ที่อาชาแบบทำไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าวันนี้พี่หมอมาดัดให้มันตึง
แน่นขึ้น
ให้ข้างบนอ่ะมันเหมือนแบบงุ้มเอ้ยรู้สึกเหมือนดัดฟันใหม่อีกรอบนึงอะแต่พี่หมออันนี้เป็นแค่ basic เล็ก ๆ ที่แบบว่าเหมือนขยับนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แบบ full steam ที่แบบใช่ไหมเพราะถ้าถ้าเต็มที่มันจะต้องดัดทั้งทั้งปากทั้งหมดเลยอะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือเน้นแก้เฉพาะจุดที่ฟันเกออกมาอะไรอย่างนี้นิดนึงเท่านั้นเอง
ที่ เด็ก
อืม
ข้างบนข้างบนนี่เราใช้รีเทนเนอร์เหมือนคงสภาพฟันข้างบนเอาไว้ไม่ให้มันขยับในระหว่างที่เราจัดฟันล่าง
แนว ถ้าใส่พร้อมกันก็ดูดัดฟันเลยอะ
ก็โอเค
น่ารักไหม
ก็แปลกๆอ่ะ
<laughs> อันนี้ชม
เออชมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs>
งงมาก นี่นะคะทุกคนยางดัดฟันนะ คือแบบสีเยอะมากๆนะคะอันนี้คือความสุขเลยนะ เราสามารถ mix and match เดี๋ยวครั้งหน้าชาจะทำเป็นสี rainbow ดีกว่า มีสองกล่องด้วยนะคะดูอีกกล่องหนึ่งเมื่อกี้ชาเลือกไปสองสี ข้างหน้าสีนี้ก็ดีนะ เห็นตั้งแต่ปากซอยเลยอะยิ้มที มีคนทำสีดำด้วยเหรอคะ
มีค่ะส่วนใหญ่ก็จะสีสีดำกับสีเทาจะเป็นสียอดฮิตอยู่เหมือนกัน
ดำกับเทาเป็นสียอดฮิตเฮ้ยจำได้ตอนเด็กๆอะที่ดัดใส่ต้องใส่อันนี้
ใช่
เพราะมันก็จะแบบมันก็จะไม่ค่อยเห็นว่าใส่เฮ้ยแต่สีนี้สวยอะของไอ้ถ้าสีอะไรเมื่อกี้อันนี้ปะคะใช่ไหม
พี่ชาใช่ไหมของพี่ชาจะเป็นสีเอ่อเบอร์สิบ
แดง
เบอร์เบอร์นี้เนาะเบอร์สิบเก้าแล้วก็
ใช่ไหมสิบเก้ากับห้าสิบ
ห้าสิบห้าจ้ะก็จะเป็นอันนี้
ห้าสิบห้าอ๋อเป็นสีนี้โอเค
สีฟ้า ใช
เดี๋ยวครั้งห่น้าจะมาเลือกใหม่นะคะ ดัดฟันกี่บาทคะ
ก็คือถ้าดัดฟันโดยทั่วๆไปเนี่ยก็ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท อันนี้คือ basic สำหรับคนที่ดัดทั้งปากอะไรเงี้ย
คือเต็มปาก
แต่ว่าของชาคือดัดแค่ครึ่งเดียวก็จะประมาณ สองหมื่น บาท แล้วก็อันนี้ของชาแค่ สี่ เดือน คือจริงๆเขาบอกราคามันขึ้นอยู่กับความยากง่ายของการดัดด้วยอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คุณหมอจะคำนวณนะครับ ก็แนะนำนะครับมอสนะฮะ มีทุกที่
ทุกที่
ทุกที่จริงๆผม
ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
คืออันนี้คือเหมือนเซเว่นอะคืออยากทำฟันที่ไหนคือไปทุกมุมเมืองมีหมดจริงๆทุกสาขาสาขาที่เรามาคืออุดมสุขนะครับก็สามารถมาได้สะดวกมีที่จอดสบายด้วย
<laughs> จริงแต่เห็นเยอะมาก ใช่
ถ้าอ่อนนุชจอดรถยากหน่อย
ใช่
<laughs> ก็เลือกสาขาใกล้บ้านแล้วกัน
<laughs> มีมีที่อโศกด้วย มีที่ไหน
อะไรนะครับ
เยอะมาก
คะ
ไม่จำไม่ได้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่เราเจอกันนี้ก็เจอสาขาในเมืองในเมืองอะแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบรามอินทราลำลูกกาบางแคอะไรก็มีหมด
ใช่ แต่ว่าพี่หมอก็ดูแลทุกอันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่หมอไม่ค่อยได้เข้าเองแล้วใช่ไหม
โผล่ไปบ้าง ใช่ใช่ทำก็ทำน้อยลงเพราะว่าอายุเยอะขึ้นแล้วตอนนี้ยี่สิบสามสาขาครับตามตามนั้น
โอ้โห ไปต่างจังหวัดบ้างยังอะ
ยังยังไม่มีพลังที่จะไปได้ ในอนาคตไม่รู้
<laughs> ซื้อแฟรนไชส์พี่หมอ
ไปต่างจังหวัด <laughs> เป็นใจแล้วเดี๋ยวพี่เลโอเป็นหมอโอ
<laughs> หมอโอทำอะไรไม่ได้
หมอโอ หมอโอดัดฟันให้คุณ
นี่นะคะชาชาเรียบร้อยโอนเงินแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเลือกหนึ่งอันสีอะไรน่ารักสุดอันนี้อันนี้คือ
เอาไปทำอะไร
wax wax เอาไว้แปะตรงเหล็กเผื่อมันขูดปากเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนมันมาในถุงพลาสติกแบบ แต่นี้มันคือมาอย่างเงี้ยไฮโซมาก เอาเอาสีอะไรดี สีอะไรเหมาะกับชา
สี ฟ้า
โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ชาเปิดให้ดูนะ นี่ทุกคน ว้า มันจะคล้ายๆปืนกาว <laughs> แต่มันไม่ใช่ มันจะเป็นแว็กซ์นะคะ
อืม
มันก็จะเหมือนดินน้ำมันเราก็แปะได้เลย สมมติถ้ามันขูดปากนะ
โอเคไปกลับบ้านได้ดัดฟันแล้ว
ได้ดัดฟันแล้ว ยิ้มให้ดูก่อน
นะ นี่
นี่นะคะ ก็ดัดฟันตอนโต เราจะไม่เรียกว่าแก่เพราะเราโตอย่างเดียวนะคะ <laughs> โอเค ทุกคนนี่นะคะ ก็คือคลิปที่อาชาพาทุกคนมาดัดฟัน ไม่ใช่สิพาตัวเองมาดัดฟันนะคะ คือมันรำคาญใจอ่ะ มันแบบมันซ้อนกันนะคะ ถ้าแบบฟันเราเรียบเนียน มันก็จะแบบไม่มีอะไรคาใจนะคะ ซึ่งนั่นแหละก็ Mos Dental Clinic นะคะ มาหาพี่หมอได้ พี่หมอไม่ไม่รักษา
มีหมอเยอะมาก
มีหมอเยอะมาก เพราะอ้อชาชาก็รักษารากฟันที่นี่เหมือนกันนะคะเออพอเราโตแล้วอ่ะแนะนำให้มาหาหมอฟันบ่อยๆนะคะ
จริง
เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยของอาชาคือจนกระทั่งชาปวดมาก มันจะไม่รู้จากข้างนอก มันจะรู้ตอนที่ชาเอ็กซเรย์ซึ่งมันไปถึงรากฟันแล้ว แล้วก็ชาก็ได้รักษารากฟันแบบหลายรอบมากๆทุกคนฉีดยาชาแบบเจ็บมากแล้วคือแบบครอบฟันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนภัยมันจะมาโดยที่เราไม่ได้ระวัง เพราะฉะนั้นต้องมา check up
ต้องเช็คทุกหมั่นเช็คทุกๆปีไหมฮะพี่หมอ
ทุกปีเหรอคะ
นี่นี่นี่คือฟังไปด้วยนะเนี่ยเก่ง
ปี
ใช่
เก่งกว่าหมออีกอะ
เออ เออ
คือมาแบบเออเฮ้ยจริงจริง
เออ
เฮ้ยจริงๆ
จริง
เพราะว่า
ปีละครั้ง
พอตอนเด็กๆกับพ่อแม่เราจะพามาหาแบบว่าตามเด็กทั่วไปมันต้องมาหาบ่อย
ครับ
แต่ว่าพอเราโตขึ้นเราก็จะละเลยเราก็จะคิดว่าฟันเราดีมาก ซึ่งจากภายนอกพี่หมอก็บอกว่าดีมากไงแต่ว่ามันปวดอะ
ไม่คือฟัน ฟันมันเหมือนกับมันมันเป็น aging ด้วยส่วนหนึ่งนะคือคือเด็กๆอ่ะพอเราโตมันอาจจะมีผุทีนี้พอมันไป
พอเราโตขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เหมือนร่างกายเหมือนกระดูกอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พอมันไปผุตำแหน่งมองไม่เห็นไง
ใช่ของอาชาวันนั้น
อ่า
ตำแหน่งมองไม่เห็นแล้วมันผุเข้าไปลึกเข้ามันไปเจอเส้นประสาทมันก็ปวด
น่ะ ใช่ชาปวดปวดลามหมดเลยนะคะเลยต้องรักษาเลย
เท่านั้นเอง ถ้าถ้าถ้าปวดนี่อุดไม่ได้ถ้ามาตั้งแต่ตอนยังไม่ปวด
อืม
จริงต้องรีบมาก็คือถ้าเราเช็คทุกปีเราก็จะรู้ไง
จะอุดทำได้ ใช่
ก็คือ
ใช่ ดีแล้ว
เออทุกปีบางทีบางทีปีละสองครั้งถ้าคนที่
ทุกปี
เนาะ
รู้สึกไม่มั่นใจว่าตัวเองดูแลได้ดีก็ปีละสองครั้ง
ผมนี่ชอบการขูดหินปูนเป็นชีวิตจิตใจอยากจะขูดอาทิตย์ละครั้งอะ
<laughs> ฟันหายหมดเลย
รู้สึกว่าแบบมันมันเป็นการแปรงฟันที่สะอาดที่สุด
มันเป็นการที่เหมือนตรวจฟันไปด้วยในตัวนะ
ใช่ไหมทุกครั้งที่เรา
เพราะเพราะหมอที่เขาขูดหินปูนเขาก็จะจะดูฟันไปด้วย
จะได้เช็ค
ว่าผุไหมอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ประมาณนั้น
ถ้าไม่อยากเสียค่าหมอฟันแพงก็คือต้องพอพอเรารีบมาเราก็จะรู้แล้วเราก็จะเสียค่ารักษาไม่แพงถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ถ้าถ้ามาเร็วมาเร็วค่ารักษาจะถูกกว่า
เพราะว่าแก้ปัญหาแต่เบื้องต้นไง
ใช่เพราะว่า
เออ
ประมาณนั้น
รากรากฟันก็หลายหมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะ แต่มันก็ต้องรักษา มันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกคน
<laughs>
ไม่งั้นก็จะพังแล้วก็จะเน่านะคะ แล้วก็ floss ฟันทุกคืนนะชาตอนเด็กๆอะชาไม่คิดว่ามันต้อง floss ฟัน แค่คิดว่าเดือนละครั้ง floss หนุกๆ <laughs> แต่พอรู้ว่าฟันผุไม่ได้มันต้อง floss ทุกคืน แล้วเดี๋ยวนี้คือ floss ทุกคืนคือมีเศษอาหารออกมาทุกคืน เพราะฉะนั้นมันแบบมันจำเป็นมากทุกคน ไม่คืออาชาชอบหมอฟันจนกระทั่งมาเจอรากฟันเนี่ยมันเจ็บมากทุกคนแล้วมันแบบ
ก็เลยไม่ชอบหมอฟันแล้ว
ชอบหมออ้วน <laughs> ไม่ชอบความเจ็บปวด
<laughs>
แต่ว่านั่นแหละดัดฟันก็ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าอาจจะตึงๆปวดๆนิดหน่อย โอเค พี่หมอบอกว่าน่าจะสี่เดือนนะคะ ไปแล้วดูคลิปอะไรบอกด้วยนะ วันนี้ก็มาที่ Mos Dental Clinic นะคะ มีสาขาเยอะมาก ยี่สิบ สามสาขา
Miracle of Smile คอนเซปต์เขา
by ด็อกเตอร์ Addison นี่
โอเค
บ๊ายบา
<laughs>
ย